แม่น้ำป่าสักเป็นแม่น้ำสาขาที่สำคัญสายหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยา มีต้นน้ำที่จังหวัดเลยไหลผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์ลพบุรี สระบุรี บรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมความยาวประมาณ 513 กิโลเมตร มีพื้นที่ลุ่มน้ำประมาณ 14,520 ตารางกิโลเมตร สภาพปัญหาของพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำป่าสัก มักประสบกับการขาดแคลนน้ำใช้เพื่อการเกษตรและการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้ง ส่วนในช่วงฤดูฝน น้ำในแม่น้ำป่าสักซึ่งมีปริมาณน้ำมาก ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุทกภัยในพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำป่าสักและลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ทั้งหมดจึงเป็นปัญหาสำคัญที่สะสมมาตั้งแต่อดีต และนับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชดำริเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2532 ให้กรมชลประทานศึกษาความเหมาะสมของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอย่างเร่งด่วน เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎรจากการขาดแคลนน้ำและอุทกภัย รวมทั้งอำนวยประโยชน์ตามความต้องการใช้น้ำในด้านต่างๆ ที่นับวันจะเพิ่มขึ้น ทั้งในบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักและลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ที่สำคัญจะสามารถช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสัก ตลอดจนบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล กรมชลประทานได้รับสนองพระราชดำริโดยการศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ พร้อมทั้งสรุปแนวทางการดำเนินงาน กำหนดแผนการแก้ไขผลกระทบและพัฒนาสิ่งแวดล้อมเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2536 ผลที่ได้จากการศึกษาความเหมาะสมของโครงการคือ การก่อสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำป่าสักที่บ้านแก่งเสือเต้นตำบลหนองบัวอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี กรมชลประทานได้เริ่มงานก่อสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2537 กำหนดระยะเวลาการก่อสร้าง 1,293 วัน ประกอบด้วย งานก่อสร้างตัวเขื่อน ลักษณะเป็นดินถมบดอัดแน่น ยาว 4,860 เมตร สูง 36.50 เมตร บริเวณด้านเหนือและท้ายเขื่อนเรียงหินเป็นแนวยาวตลอดตัวเขื่อน ความจุอ่างเก็บน้ำประมาณ 960 ล้านลูกบาศก์เมตร ที่ระดับบวก 43.00 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง ที่บริเวณตัวเขื่อนได้ก่อสร้างอาคารระบายน้ำล้น มีลักษณะเป็นประตูระบายน้ำมี 7 ช่อง กว้างช่องละ 12.50 เมตร สามารถระบายน้ำได้สูงสุดประมาณ 3,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นอกจากนี้ยังได้ก่อสร้างอาคารท่อระบายน้ำลงลำน้ำเดิม เป็นท่อเหล็กเหนียวหุ้มด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก เส้นผ่าศูนย์กลาง 3.00 เมตร มีประตูระบายน้ำชนิดแรงดันสูง สามารถระบายน้ำได้สูงสุดประมาณ 80 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และก่อสร้างอาคารท่อระบายน้ำฉุกเฉิน เป็นท่อเหล็กเหนียวหุ้มด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก เส้นผ่าศูนย์กลางท่อ 3.00 เมตร มีประตูระบายน้ำชนิดแรงดันสูง สามารถระบายน้ำได้สูงสุด 65 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างที่ดำเนินไปพร้อมกับการสร้างตัวเขื่อน คืองานก่อสร้างคันกั้นน้ำโคกสลุง และคันกั้นน้ำท่าหลวง รวมความยาวประมาณ 6 กิโลเมตร เพื่อป้องกันหมู่บ้านบางส่วนของตำบลโคกสลุง และตำบลท่าหลวง จากการถูกน้ำท่วมประมาณ 2,355 ครอบครัว งานก่อสร้างถนนรอบอ่างเก็บน้ำเพื่อกำหนดแนวเขตของอ่างเก็บน้ำและใช้เป็นเส้นทางสัญจรยาวประมาณ 140 กิโลเมตร และงานปรับปรุงแม่น้ำป่าสักด้านท้ายเขื่อน เพื่อรองรับการระบายน้ำจากอาคารระบายน้ำล้นยาวประมาณ 8.5 กิโลเมตร การสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำแม่น้ำป่าสัก ซึ่งเป็นหัวใจของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นับเป็นโครงการชลประทานขนาดใหญ่ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและอุทกภัยในบริเวณพื้นที่การเกษตร บริเวณลุ่มน้ำป่าสัก และบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างอย่างเร่งด่วน ด้วยเหตุนี้กรมชลประทานจึงได้ดำเนินการก่อสร้างเอง โดยได้รับการสนับสนุนกำลังพลและกำลังเครื่องจักรเครื่องมือช่างจากกองทัพบก เข้าร่วมในการขุดและขนย้ายดินบริเวณบ่อดิน การขุดร่องชักน้ำและบ่อพักน้ำ การขุดเปิดหน้าดินบริเวณตัวเขื่อนดิน การขุดลอกตลิ่งแม่น้ำป่าสัก และการก่อสร้างถนนรอบอ่างเก็บน้ำ ทำให้การก่อสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ดำเนินไปด้วยความราบรื่นและเสร็จทันตามแผนและเป้าหมายที่กำหนดไว้ งานก่อสร้างตัวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และอาคารประกอบได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง จวบจนวันที่ 15 มิถุนายน 2541 ซึ่งเป็นระยะเวลา 1,293 วันของการก่อสร้าง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็สามารถเริ่มเก็บกักน้ำเป็นครั้งแรก และในวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรชาวป่าสัก โดยเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเริ่มการเก็บกักน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ณหัวงานเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี นอกจากการก่อสร้างตัวเขื่อนแล้ว ยังได้มีการพัฒนาระบบทรัพยากรน้ำด้วยการติดตั้งโทรมาตรตั้งแต่ต้นน้ำป่าสักจนถึงตัวเขื่อนป่าสักจำนวน 15 แห่ง เพื่อให้ทราบปริมาณน้ำและคาดการปริมาณน้ำที่เขื่อนป่าสักได้ล่วงหน้า เพื่อประโยชน์ในการบริหารการจัดการน้ำในลุ่มน้ำป่าสักและลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้ การก่อสร้างเขื่อนนั้นประโยชน์คือเพื่อการชลประทานเป็นสำคัญ กรมชลประทานได้ก่อสร้างระบบชลประทานโดยได้รับน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นโครงการเปิดใหม่3โครงการคือ โครงการสูบน้ำแก่งคอยบ้านหมอ ได้พื้นที่ชลประทาน 80,000 ไร่ โครงการสูบน้ำพัฒนานิคม ได้พื้นที่ชลประทาน 35,500 ไร่ โครงการสูบน้ำพัฒนานิคมแก่งคอย ได้พื้นที่ชลประทาน 20,000 ไร่ ทั้ง3โครงการจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี 2542 การก่อสร้างโครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ จึงย่อมต้องมีผลกระทบเกิดขึ้น จากผลการศึกษาถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมพบว่า มีพื้นที่ต้องถูกน้ำท่วมรวม 105,300 ไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจำนวน 100,500 ไร่ โดยอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอพัฒนานิคม อำเภอท่าหลวง อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี และในเขตพื้นที่อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี จำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบมีประมาณ 7,700 ครอบครัว นอกจากนี้ผลกระทบของโครงการยังรวมไปถึงด้านอื่นๆ อาทิ ทางหลวงจังหวัดช่วงชัยบาดาลถึงตำบลลำสนธิและตำบลชัยบาดาลถึงตำบลด่านขุนทด รวมระยะทางประมาณ 8.3 กิโลเมตร ทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงสถานีแก่งเสือเต้นถึงสถานีสุรนารายณ์ระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตร แหล่งโบราณคดีที่สำรวจพบ 33 แหล่ง พื้นที่ป่าไม้ซึ่งไม่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจประมาณ 17,663 ไร่ โรงเรียน 13 โรง วัด 24 แห่ง สถานีอนามัย 4 แห่ง สถานีตำรวจ 1 แห่ง และที่พักสายตรวจ 1 แห่ง กรมชลประทานตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น และต้องการให้เกิดความเดือดร้อนน้อยที่สุด จึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิจังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรีกรมศิลปากรกรมทางหลวงการรถไฟแห่งประเทศไทยกรมที่ดิน สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม วางรูปแบบและแนวทางแก้ไขผลกระทบในด้านต่างๆโดยการแก้ไขผลกระทบด้านที่ดินและบ้านเรือนราษฎร กรมชลประทานได้ดำเนินการร่วมกับจังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรีกรมที่ดินและสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม เพื่อดำเนินการจัดหาที่ดินการจ่ายเงินค่าทดแทนทรัพย์สินรวมทั้งค่าชดเชยพิเศษแทนแปลงอพยพให้กับราษฎรที่ถูกผลกระทบจากการก่อสร้าง ซึ่งราคาที่ดินที่จ่ายทดแทนให้กับราษฎรผู้ได้รับผลกระทบมีราคาขั้นต่ำไร่ละ 70,000 บาทสำหรับที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ และราคาไร่ละ 50,000 บาทสำหรับที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ส่วนราคาค่าชดเชยพิเศษแทนแปลงอพยพ รัฐบาลได้จ่ายค่าชดเชยให้ในราคาสูงสุดครอบครัวละ 940,000 บาท และราคาต่ำสุด 170,000 บาท เมื่อราษฎรผู้ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างโครงการได้รับเงินชดเชยค่าทดแทนทรัพย์สินและเงินค่าชดเชยพิเศษแทนแปลงอพยพแล้ว ส่วนใหญ่จะรวมกลุ่มกันจัดตั้งชุมชนใหม่ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากพื้นที่เดิมนักอาทิหมู่บ้านชัยบาดาลยุคใหม่ หมู่บ้านใหม่ชัยพัฒนา หมู่บ้านกาญจนาภิเษก และหมู่บ้านเทิดพระเกียรติ การจัดตั้งชุมชนใหม่จังหวัดและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ให้ความช่วยเหลือในด้านการจัดเตรียมแปลงอพยพรวมทั้งด้านโครงสร้างความจำเป็นของชีวิตพื้นฐานอาทิ สาธารณูปโภคสาธารณูปการได้แก่ไฟฟ้าถนนประปา นอกจากนี้ยังได้จ่ายเงินชดเชยเพื่อก่อสร้างวัดโรงเรียนสถานีอนามัยสถานีตำรวจทดแทนของเดิม รวมถึงการสร้างทางรถไฟและทางหลวงใหม่ พร้อมทั้งได้มีการเสริมถนนให้เป็นบางช่วง ราษฎรที่ต้องอพยพไปอยู่ในชุมชนแห่งใหม่ มีสิ่งสำคัญที่รัฐบาลต้องคำนึงคือการมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงได้มีการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพให้กับราษฎรทั้งทางด้านการประมงการปศุสัตว์และอาชีพเสริมที่สามารถทำรายได้เพิ่มให้แก่ครอบครัว ราษฎรส่วนใหญ่ได้เริ่มมองเห็นภาพในอนาคตว่า พวกเขาจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้สร้างความพึงพอใจให้กับครอบครัวที่สามารถสร้างความสุขสบายให้กับสมาชิกของครอบครัวในบ้านใหม่ได้ และเมื่อเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์สามารถเก็บกักน้ำและส่งน้ำไปสู่พื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรได้แล้ว ความอุดมสมบูรณ์ของพืชผลทางการเกษตรย่อมบังเกิดขึ้นในพื้นที่ชลประทานที่เปิดใหม่ประมาณ 135,500 ไร่ และพื้นที่เพาะปลูกในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างอีก 2.2 ล้านไร่ ทำให้นับแต่นี้ต่อไปราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักและลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง จะไม่ประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำรวมทั้งปัญหาอุทกภัยอย่างรุนแรงอีกต่อไป ทั้งหมดนี้ย่อมเกิดจากสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเล็งเห็นประโยชน์อันมากมายมหาศาลที่จะได้รับจากการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักเพื่อการพัฒนาประเทศและเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของพระสกนิกรของพระองค์ สมดังพระราชดำรัสที่ทรงให้ไว้ว่า ปัญหาเกี่ยวกับน้ำแล้งหรือน้ำขาดแคลนกับน้ำท่วมจะบรรเทาไปมาก เข้าใจว่าบรรเทาไป 80% ทำให้ประชาชนจำนวนเป็นแสนมีความสุขมากขึ้นโดยอาศัยโครงการป่าสัก
สายน้ำที่หลากไหล คือสายใยแห่งชีวิตหล่อเลี้ยงทั่วปัตภี ถิ่นนี้ให้สุขสรา เพราะรู้นี่คุณค่า รักษาไว้ให้ยืนนานสุขล้นด้วยชลประทาน เพื่อแผ่นดินไทย